ไพแสงทองค่ะ มาจากจังหวัดสกลนครค่ะ อายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ
คือวันนี้ทำอาชีพอะไรครับ
ทำสวนค่ะเมื่อนี้
แล้วเกี่ยวข้องยังไงกับการร้องการรำครับ
ใจมักแต่น้อยแล้วค่ะ
อืม อนอกจากอาชีพทำสวนแล้วเราเราไปรับจ้างด้านการร้องเพลงไหมฮะไปประกอบอาชีพนี้ไหม
ก็บ่ค่อย บ่ค่อยมีงานค่ะ
ไม่ค่อยมีงาน
ก็ ค่ะ
แต่มีผลงานไหม
มีค่ะ มีผลงานอยู่สามผลงานเพลงค่ะ
แต่ละเพลงนี่ใครเป็นคนเขียนเพลงให้ครับ
อาจารย์สลือปีค่ะ
เซเลปี้เป็นคนเขียน
ค่ะ
อ๋ออาจารย์เซเลปี้ก็คือคนที่เขียนเพลงผู้สาวขี้เหล้า
แม่นค่ะ
และก็ฝากใบลา
ค่ะ
แล้ววันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
มื้อนี้ร้องเพลงดวงใจทรพีค่ะ
ดวงใจทรพี
ค่ะ
อยากรู้ที่มาจังเลย ที่มาเป็นไงฮะดวงใจทรพี
ที่มาก็คือชีวิตจริงของลำไพเลยค่ะ ที่แต่งขึ้นมาในบทเพลงแห่งนี้
หมายความว่าเล่าเล่าเรื่องให้อาจารย์เซเลปี้ฟัง
ค่ะ
แล้วเพิ่นก็เขียนให้
เพิ่นเขียนให้ค่ะ
เอามีความจริงอย่างไรเบาสู่อาจารย์